ณ เมืองกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง เหล่าทหารที่เพิ่งจะได้รับชัยชนะจากการสู้รบในครั้งล่าสุด กำลังจะได้กลับบ้านไปหาคนที่พวกเขารัก และเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของคนกลุ่มหนึ่งในช่วงเวลา
โอ้ย
ยามใดสิฮอดว่าอ้ายคนแผน
กะสิฮอดแล้วล่ะถ่ายสักแป๊บนึง
ใส่วะ
โอ้ย บ่แม่นมีแต่ว่า
อื้อหือ
คนอะไรวะ น่ารักอีใจโว้
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าแบบนี้ต้องเป็นผู้หญิงที่
เฮีย
อะไรนี่
โมเมนต์ตัวอย่างนี้นี่ตัวเฮีย
แผนก่อนนะ
ก่อน วันทองจ๋า
โอ้ยว่าไงจ๊ะพี่
บ่พอกันโดนคิดฮอดหลาย
คิดฮอดแล้วแม่นบ่
ไอายขอ เดี๋ยวจิจัดให้สองดอก
บอกไม่แล้วเนาะ
ดอกต้น มากับอ้ายนะเด้อ
อ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้
เฮ้ย นี่มันเพื่อนสมัยเด็กเรานี่หว่าวันทอง
เฮ้ยว่าไงช้าง
ทำไมพี่มึงอย่างนี้เหรอวะ
กูว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เออ แล้วเจ้ามาทำอะไรอ่ะ แล้วผัวเองล่ะ อยู่ไหน
ข้ามาซื้อของอ่ะผัวข้าออกรบอยู่
แต่ข้าจำได้ว่าผัวเองตายแล้วนะ
ไม่ไม่จริง
มึงดูละครไทยมาก
ไม่จริง
งั้นไม่เป็นไร มาอยู่กับพี่ก่อนนะ ฮะ โอเค เดี๋ยวพี่ให้ทองไปเลย เอาไหม เดี๋ยวพี่ให้ทองไปเลย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้ยเฮ้ยงั้นพวกกูไปก่อนนะ บ๊ายบาย
โชคดีลูกพี่
อันแน่เอาเรื่อง
ช้างอ่ะ
โอ้โห
เสร็จแล้วเหรอ วันทองอยู่ไสอะ วันทอง วันทองวันทองแม่นบ่ บ่แม่นโอ้ วันทองงามกว่านี้หลายเลย อยู่ไสอะ อืม หาบ่พ้ออีหลีเลย โอ้อยู่ไสเนาะ
วันทอง วันทอง มาจากไหน ไอ้พวกมึงเอาไปใช่ไหม พวกมึงเอาไปใช่ไหม
ฮะฮะอะไร ไม่รู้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 
พวกมึงเอาไปใช่ไหม
เมื่อกี้มันก็อยู่ท่านไม่ใช่เหรอไปไหนแล้ว
เฮ้ย มึงเอาเมียกูไปแม่นบ่
กูไม่ได้เอาไป
มึงเอาเมียกูอยู่ใส่
กูบอก
โอ้ย
กูบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ยัง มึงเมียกูอยู่ใส่ เมียกูอยู่ใส่ เมียกูอยู่ใส่โอ้ยเมียกูอยู่ใส่
สนใจเปล่าสนใจเปล่า
อะไรอ่ะ
หนมนะหนมนะสนใจหรือเปล่า
อะไรหนุ่มอะไร
ใจไหมหนมมาก อยากรู้ก็ตามมา
พี่จับเลย โอ้เป็นยัง
ข้าพเจ้ามีเรื่องจะกราบทูล
ว่าอย่างไรท่านขุนช้าง
คือวันทองมีชู้
ฮะมีชู้อย่างนี้ต้องสั่งประหาร
ฮะ ประหาร
ใช่เพชฌฆาตไปจับตัว นางวันทองมา เฮ้ย
วันทอง
เมีย
ตัว
ที่ใจไม่จำ
สั่งสอน
มัน รัก
เอา
ให้ใครเขา
เอา สนุกดีนะ
โอ้ยหายใจออกหายใจออก โอ้ยเก้าเก้าเก้าฟินจัดเลย
หวานเจี๊ยบ
เก้าฟินจัดเลย
โอเค
จบแล้ว